อะไรทุกคนเหมือนกล้วยป่านะใช่กล้วยป่าสวยงามมาก เฮ้ย พี่พี่เสียงปืน เฮ้ยน้องชายผม ผมดูรีบไปหาน้องชายก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมแฝดเล็กนะครับผม
ผมกิตนะครับ
วันนี้ผมและน้องชายเข้ามาที่ ป่าที่ผมกับใหญ่เคยมาตั้งแคมป์ทุกคนพี่พี เอฟ ซี หลายคนที่ถ้าดูคลิปจะจำได้ที่ผมพาชายแปลกหน้าเข้ามาพักในแคมป์ที่ผมมาตั้งไว้ก็ลุงเขาอะไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรนะอยู่ก็หายไปเลยตอนตอนที่ผมกำลังจะเดินทางไปต่อหันหลังมาไม่เจอลุงเขาแล้ว เขาบอกว่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันทุกคนนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคืออะไรยังไง ก็เลยพาน้องชายกลับมาตั้งแคมป์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน้องชาย ว่างทุกคนนะผมก็เลยอยู่บ้านมันเบื่อเข้าป่าดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่แคมป์แล้วแล้วก็จะไปตั้งจุดเดิมเลยแล้วก็จะ ทำมาม่ากินกับน้องในป่ามีปลากระป๋องมากินแบบนี้
อือฮึ
โอเคทุกคนเดี๋ยว ฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมและน้องชายกดติดตามช่องพี่แฝด V2 ทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ให้ผมสองคนด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูตอนที่ผมทำมาม่ากินในกระบอกไม้ไผ่กันทุกคนนะไปวันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันไป พี่ๆก็จะเดิน ไปตาม ร่องน้ำทุกคนนะเพราะว่า ตอนที่ผมมากระใหญ่ก็ถึงร่องน้ำผมก็ตั้งแคมป์เลย วันนั้นที่ผม ตั้งแคมป์อะไม่ตั้งใจจะ ตั้งแคมป์นั้นคนนะเพราะว่า ตั้งใจจะไปหาบาลูไปล่าสัตว์แต่ ติดฝน เรามาเจอเรื่องบังเอิญก็คือ มาเจอเรื่องแปลกๆที่แบบว่า คิดไหม คุณ คุณลุงท่านหนึ่งเดินมา ขอเข้ามา ถามทางแล้วเราก็ บอกว่าทางนี้ทางนี้เขาก็ รู้แต่เขาก็ไม่ยอมไปเขาก็ขอเข้ามาอยู่กับเราอีกรอบหนึ่งทีนี้ เรื่องแปลกก็คือ ลุงแกหายไปกับตา แล้ว มาเตือนเราด้วยเตือนเราว่าให้ระวังตัวนะช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองดีเพราะว่าจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาในตัวผมก็หึ ลุงเตือนแปลกๆผมก็ไม่ไม่อะไร ก็เข้าใจว่าคนแก่เขาเตือนเด็กๆเป็นปกติ กินมา นี่คนเราเดินตามร่องน้ำนี้ไปนะ ไประวังระวังระวังลื่นนะเดินอะ ไปทุกคนเดินไป ทุกคนตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงที่แล้วโอ้ข้างหน้าใช่ปะ ไปกิจมันจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ ไปน่าถึงแล้วแหละ เออเออใช่ใช่ใช่ทุกคนถึงแล้ว กิจนี้ข้างหน้านี้ ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคพี่พี่ตอนนี้ก็ ถึงที่หมายแล้ว หวังว่าวันนี้คงไม่เจออะไรแปลกๆกันนะอุ้ย โอ้ย เปียกหมดเลย พี่ระวังนะ โอ้ ชีวิต โอเคทุกคน ถึงแล้วแล้วก็ ยังอยู่ เสายังอยู่ แคมป์ที่ผมมาตั้งกับใหญ่นะ แนวกิจที่พี่มาแล้วที่แล้วก็คือ เนี่ย เขาบอกเขาแอบดูผมตั้งนานแล้วอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับผมเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันเลยใช่แล้วผมก็งงว่าแอบดูทำไมทำไมไม่เข้ามาถ้าคนปกติทั่วไปนะ แต่พอเข้ามาปุ๊บก็อยู่ก็หายไปกับตา งงมากๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องชายจะ ตั้งแคมป์ตรงนี้กันแล้วก็จะต้มมาม่ากินในกระบอกไม้ไผ่กันทุกคนนะมาผมดูว่าจะเป็นไงเริ่มเลย เข้าไปก่อน อันดับแรกแล้ว เริ่มจุดไฟกัน เดี๋ยวพากันด้วย เดี๋ยวนะ ทุกคนเหมือนฝนจะตกนะฟ้ามืดๆแล้ว เราว่างเข้าป่าคนนะผมอยากให้น้องชายอยู่บ้านเฉยๆนะ
สูงเลยปะ
ไม่ใช่
อ่ะ ปิดไฟแล้วนะ
นี่ นี่มาพี่
ไม่เลย
เอาไม้ไผ่มาเรียกไผ่ไผ่
ปูมาแล้ว
ต้องใช้ไฟแรงมากในการ เผาหัวไม้ไผ่นะ
เยอะเหมือนกันเนี่ย
โอเค เกดเดี๋ยว ถ้าไฟติดดีๆแล้วเราจะต้องหาไม้ไผ่นะ
อือฮึ
ไม้ไผ่แบบนั้นก็ได้ เราจะ ต้มมาม่าก็บอกไม้ไผ่เคยกินป่ะไม่เคย
ไม่เคยอ่ะ
ครั้งแรกของน้องชายทุกคนนะพาน้องชายเข้าป่าหัดทำ อะไรง่ายๆในป่าทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะ ทำ กระบอกไม้ไผ่เพื่อจะใส่มาม่าแล้วก็ต้ม ตอนนี้ต้องรอให้ไฟติดแรงๆก่อน อย่าให้ฝนตกตอนนี้เด้อลำบากเลยนะฝนตกเนี่ย
ใช้ไม้เยอะขนาดนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าไฟไม้ไผ่จะสุกอะมันใช้เวลานานมากกว่าไม้ไผ่จะแบบน้ำจะร้อนนะ
อือฮึ
ไป มากินตามพี่มา หาไม้ไผ่ที่แบบว่าใส่มาม่ากัน นี่ก็ได้ ดูผักกูดนะถ้ามียอดผักกูดอ่ะเราจะสามารถเอาไปใส่ในมาม่าได้กินกับมาม่าได้อร่อยมากๆกรอบ อันนี้เรากิน ใช่ป่ะนะ น่าได้ ผมใหญ่ของต้นเลยนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดไม้ไผ่ก่อนนะแล้วก็จะ ดูอีกทีตอนที่ผมตัดไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะทำเป็นกระบอกกระบอกไปไป
เล็กทำอะไรวะเนี่ย
ให้ทายว่าทำอะไร
อะไรอ่ะไม่รู้เพิ่งเข้ามาครั้งแรก
ก็ ตะเกียบไง ทำตะเกียบ จากไม้ไผ่คนละคู่แล้วก็
ตะเกียบ
นี่ได้ละกระบอกใส่มาม่า นี่ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปล้างน้ำแล้วก็จะเตรียมใส่มาม่าต้มน้ำ
ตะเกียบยาวขนาดนี้เหรอ
เดี๋ยวแบ่งครึ่งไงทำให้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราดูว่าเป็นไงจะกินได้หรือเปล่า
อือฮึ
โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวเราดูตอนเสร็จแล้วก็จะ
โอเค
ให้ดูตอนที่เราต้มน้ำนะคนนะโอเคไป go มา ทุกคนตอนนี้เราก็ ทำ ตะเกียบและ กระบอกใส่มาม่าเรียบร้อยแล้วจะมาล้างกัน ล้างเสร็จปุ๊บก็จะใส่น้ำไปเลยน้ำห้วยอะธรรมชาติทุกคนน้ำสะอาดน้ำใสอะ ตะเกียบ อ่ะเราล้าง ล้างข้างนอกข้างในให้สะอาดนะทุกคนนะ เพื่อจะ ไม่เป็นเชื้อโรค แต่อย่างว่าธรรมชาติมันก็ สะอาดอยู่แล้วเราแค่ไปแต่งเติมปรับปรุงให้มันสะอาดกว่าเดิมนิดหน่อย นะ โอเคไป โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็นำกระบอกไม้ไผ่ที่ใส่น้ำแล้ว ล้างด้วยทราย นี่ นี่อะไรดำๆเดี๋ยวค่อยเอาออกนะ ก็พิงกลับมาแล้วก็ต้มไว้ทุกคนนะเป็นไงกิด สุดยอดป่ะ
อือฮึ
น้องบอกว่าทำไมมันดูลำบากจังวะ <laughs> นี่แหละ เราต้องใช้ วิธีเอาตัวรอดในป่าให้ ดูแบบ ง่ายๆอย่าใช้อะไรมันยากๆต้องอยู่ง่ายกินง่ายนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะรอน้ำเดือดแล้วจะใส่มาม่าให้พี่ๆดูนะทุกคนนะ ไม้ก็ค่อนข้างจะหนาอยู่นะก่อนน้ำกว่าน้ำจะเดือดนะก็ใช้เวลาอยู่นะ รอกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินแล้วกินสู้ๆ โอเคทุกคน เราก็จะนั่งรอ น้ำเดือดก่อนตอนนี้ ใช้เวลาทุกคนนะ ง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายทุกคน ร้อนมาร้อนมาวันนี้ละ มื้อนี้อร่อยแน่ เดี๋ยวไปกิน
ใช่
โอ้โหแสงลงแรงมากเลย
ใส่มัน
ไป
แค่นี้
แย่ไปวะ รอกันไปทุกคนรอกันไป โอเคทุกคนเดี๋ยวระหว่างที่น้องต้มมาม่าผมจะเดินไปหาผักกูดนะ เพื่อจะมากินกับมาม่าให้แบบอร่อยอร่อยทุกคนนะมีผักผสมด้วยมันจะทำ ทำให้อ่าดูน่ากินนะทุกคน มีไหม ไม่มี เดี๋ยวไปหาข้างบนกัน ให้น้องเฝ้าที่แคมป์แล้วก็ รอ น้ำเดือดแล้วก็ให้น้องใส่ใส่มาม่าเข้าไป ผมจะออกมาหาผักกูดก่อน เพื่อจะไปกินกับมาม่า อะไรทุกคนเหมือนกล้วยป่านะใช่กล้วยป่าสวยงามมาก นี่ต้นหนึ่ง เสียงอะไรวะ นี่ดงผักกูดไม่รู้มีหรือเปล่า อุ้ยปลาทุกคน ปลาว่ายแรงมาก อยู่แถวนี้แหละไม่รู้อยู่ไปไหนต่อ ตามไม่ทันทุกคนนะไวมาก โอเคผมจะหาผักกูดตรงนี้ก่อน โอ้ทำไมมันไม่มีเลยวะเหมือนมี การมา เด็ดตลอดเลยดิ ยอดยังโดนหักไปเลย เจอแล้วเจอแล้ว แล้วก็ผมหนึ่งยอด ใช่นะเออใช่ นี่ กินกับมาม่า เสียงอะไรอะตัวอะไรวะ ผักกูดหายากมากทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามีใครมาเด็ดหรือเปล่า แต่ ใครจะมาได้อะป่าลึกเงี้ย ลงข้างล่างไหมดูข้างล่างก่อน เหมือนมันจะน้อยมากเลย ตรงนี้ก็แทบจะไม่มีเลยพี่พี่ แดดออกแรงมาก แค่จะไปหา อีกฝั่งหนึ่งก่อนเพราะว่าตรงนี้น้อยมากเลย อึ๊บ ผมรีบหารีบกลับไปดูน้องชายนะน้องกลัวน้องชายอยู่คนเดียวแล้วเกิดอันตรายทุกคน ตอนนี้ผมได้มาแค่ ยอดเดียวทุกคนนะ เฮ้ยนี่ไงตรงหนึ่ง อึ๊บ มีไหมเนาะ เราจะได้เอาไปกินกับมาม่าทุกคนนะ มีผักมันทำให้ดูน่ากินขึ้นถ้าไม่มีก็ไม่เอา ถ้ามีก็ดี นะ โอ้ เสียงเหมือนผึ้งหลวงทุกคนดังมาก ไม่มีทุกคนนะ ผมไม่เจอเลยทุกคนโอ้ ฝั่งนู้นก็ไม่มีด้วยข้างล่างก็ไม่มีแล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหา ไม่เอาละ เฮ้ย พี่พี่เสียงปืน เฮ้ยน้องชายผม ผมดูรีบไปหาน้องชายก่อน จิต จิต เป็นไร
เอ๊ะไอ้ยิงปืนก็ไม่รู้
ใครยิงปืน
ไม่รู้อ่ะ
เสียงดังมากเลยพี่พี่
เออ ตอนนี้ กูกลัวตอนนี้
พี่มันดังมากเลยกิ๊ดเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นกูได้ยินเสียงเดียวตกใจหมดเลย
เสียงไก่ปะ
ฮะ
เสียงไก่ไหม
อืมข้างบนนั่นน่ะ
ข้างบนเหรอ
เออ
พี่พี่มีเสียง ดังเข้ามา คล้ายเสียงปืนนะ ดังมากทุกคนดังลั่นป่าเลย
ตกใจหมดเลย
ผมเลยรีบวิ่งกลับมาหาน้องชายทุกคนนะเป็นห่วงคิด คิด พี่ว่าพอก่อน เก็บของดีไหม
เออ
ฮะ
ไม่ดีแล้วสถานการณ์แบบเนี้ย
ทุกคนมันดังมากแล้วผมก็รีบวิ่งเข้ามาหาน้องเลยนะ กลัวมันน้องจะเป็นอะไรไป ผมว่าผมไม่ปลอดภัยแล้วเก็บของดีกว่า เก็บของเพื่อจะ หนีก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะมันเสียงมันใกล้มากทุกคนมันไม่ไกลจากเราเลย
อยู่ข้างบนนั่นเอง เสียงมาจากข้างบนอ่ะ
เสียงจากข้างบนนี้ทุกคนมันชัดมาก โอเค คิดจะเก็บของคิดเดี๋ยวจะกลับกัน ไม่ปลอดภัยอันตรายอันตราย ไม่เสี่ยงดีกว่าเราให้กลับกินที่บ้านไปคิดไปทุกคนไม่เอาแล้วทุกคนเก็บของก่อนเก็บของก่อน